สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลก โอ้ย มื้อนี้นะ กับข้าวยายไก่คักคัก ปลาทอดค่ะพี่น้อง ปลาสีเสียด ปลาสีเสียดแดดเดียวนะคะ แล้วก็ปลาทูมัน แล้วก็เนี่ย ป้าตุ้มเขาแกงฟัก แกงเขียวหวานฟักใส่ไข่ ใส่ไก่ค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย กะทิมันมัน อย่างนี้เลย โอ้โห วันนี้กินไม่อิ่มเลยวันนี้ น่ากินมากค่ะ แกงฟักเขียว แกงฟักเขียวใส่ไก่ ถึงกะทิ ถึงเครื่อง โอ้ย จะแม่นมันแซ่บ สิกินฮู้จักอิ่มบ่มื้อนี้ รสชาติเข้มข้นมากเลย แกงป้าตุ้มวันนี้ สุดยอด ปลาสีเสียดค่ะพี่น้อง มันยังฮ้อนอยู่ตัวเนี่ย ปลาสีเสียดยังฮ้อนอยู่ อร่อยเนาะ ปลาสีเสียดแดดเดียวทอดจ้ะพี่น้องจ๋า มากินด้วยกัน โอ้ย กินเร็วไม่ได้ มันร้อน ปลามันร้อน ฟักเขียว แกงเขียวหวานฟักเขียวใส่ไก่ มันมัน เขาใส่กะทิเยอะ เข้มข้นมาก ปลามันร้อนกินยาก มันยังร้อนอยู่ ปลาร้อน แกงร้อน ข้าวก็ร้อน กินเร็วไม่ได้ กินไปคุยไปพี่น้อง แซ่บ กินเร็วบ่ได้ มันลวกลิ้น ปลาเค็มทอดแซ่บ มันจืด ปลาสีเสียด ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน ปลาก็ร้อน กินเร็วไม่ได้ แต่รู้ว่าอร่อย ปลาเค็มทอดมันยังกินกับแกงเขียวหวานถูกกันนะ อร่อย เข้มข้นดี เขาแกงใส่เนื้อไก่ แต่กะทิมันมันนะเนี่ย กินกับขนมจีนได้ เดี๋ยวจะกินน้ำยามอญต่อ อยากกิน อย่างแซ่บเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย แซ่บ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย ปลาสีเสียดทอด ปลาทูมันก็อร่อยนะ ปลาทูมัน ปลาทูมัน เป็นปลาทูสดนี่แหละ เขาเอาไปหมัก ปลาทูอินโด ไม่ใช่ปลาทูนึ่งนะ ปลาทูอินโด เขาไปหมักทำปลามัน ติดใจปลาสีเสียดมันอร่อย เป็นปลาแดดเดียว โอ้ย ข้าวร้อนกินเร็วไม่ได้ ต้องใช้มือ กินปลาเค็มมันติดมือ กินมือก็กินได้นะ มือล้างสะอาดแล้ว กลับด้านอ่ะ ตัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวมันใหญ่ ปลาตัวใหญ่